อืม
อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ เดี๋ยวผมก็หายละ
ป้าเอ้ย กินเผ็ดไม่เป็นยังจะทนกินอีก ทำไมไม่สั่งอย่างอื่น นี่ทนกินอย่างนี้กี่วันแล้วเนี่ย
ปกติผมก็พอกินได้นะ แต่พอกินติดกันหลายๆวันมันก็เลยมีแสบท้องบ้าง อีกอย่าง ผมอยากกินฝีมือปุ่นน่ะ นี่ หายโกรธผมแล้วใช่ไหม ผมขอโทษนะ ผมใจร้อนเองอะ เข้าใจผิดจนเราต้องทะเลาะกันแบบนั้น
ผมก็ขอโทษเหมือนกัน ผมก็ผิดด้วยแหละ พอผมใจเย็นลงแล้วอ่ะ ก็รู้ตัวเลยว่าตัวเองปากหนัก เจ้าอารมณ์ ก็วิ่งหนีแต่ปัญหา
นอกจากเราจะยกโทษให้กันแล้ว คงต้องยกโทษให้ตัวเองด้วยแล้วมั้ง
คนนี้ก็ง้อคนเก่งเนาะ ไปเรียนรู้มาจากใครเนี่ย
ไม่บอก
จะมีความรักกับผมเหรอ
เพิ่งจะดีกันเมื่อกี้เอง คุณอย่าเพิ่งหาเรื่องผมสิ ปุ่น สัญญากับผมนะ ต่อไปนี้ถ้าทะเลาะกันนะ ต้องคุย ปรับความเข้าใจกัน แล้วอย่าหนีผมไปไหนอีกนะ
ก็ทำอยู่นี่ไง
งั้นพรุ่งนี้ กลับมาทำงานที่โรงแรมนะ ผมจะได้เจอหน้าคุณทุกวัน
ไอ้เรื่องเป็นเชฟที่โรงแรมอะ ผมว่าอย่าพึ่งเลย
ทำไม มีปัญหาตรงไหน เดี๋ยวผมจัดการให้
ปัญหา น่าจะเป็นตรงเนี้ย คุณเป็นเจ้านาย ผมเป็นแค่ลูกน้อง ผมคงรู้สึกแย่ ถ้าคุณลงโทษผมมาอีกเหมือนวันนั้นอะ จะให้ผมมาแยกระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานอะ มันพูดง่ายนะคุณ แต่ทำยากอะ
งั้นผมเปิดรับสมัครตำแหน่งใหม่ดีกว่า คุณไม่ต้องเป็นเชฟละ
ตำแหน่งอะไรอะ
มีกระดาษปะ
เอาไปทำอะไรอะ
รับสมัครแค่ปุ่นคนเดียวนะ
โทษนะครับ ตำแหน่งแฟนนี่ ต้องมีคุณสมบัติเป็นอะไรบ้างครับ
ทำอาหารให้ผมกินวันละสามมื้อ บอกรักหวานๆวันละสามเวลา
ยากอะ ทำไม่ได้หรอก
รับครับ ไม่สมัครก็จะรับ เป็นแฟนผมนะปุ่น
ผมยังไม่รู้เลยเนี่ย ไอ้ตำแหน่งแฟนเนี่ย สวัสดิการเขาเป็นยังไง ค่าตอบแทนเท่าไหร่
ทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่มีหยุดพัก ตลอดไป
ทำไมเคี้ยวจังอะครับ
ส่วนค่าตอบแทน ผมยกให้คุณทั้งใจเลย
เป็นดีปะ
เซ็นดิ
ไม่เซ็น ยุคไหนแล้วทำไมต้องมาเซ็นอะไรอย่างงี้เนี่ย
ผมจับมือคุณเขียนก็ได้
เพื่อ เพื่อผมเขียนเองเป็น เพื่อ
อันนี้
คุณอาทิตย์ไม่เป็นไรแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวจะไปหาหมอเพื่อความชัวร์ก่อน เอ่อขอลาครึ่งวันได้ไหมครับคุณเต็งหนึ่ง
ได้เลยครับ คุณอาทิตย์ครับ ช่วงนี้ก็ งดอาหารรสแซ่บไปหน่อยนะครับ
คงอดได้ไม่นานนะครับ กินแล้วมันหยุดไม่ค่อยอยู่
ผมดีใจนะครับ ที่พวกคุณปรับความเข้าใจกันได้ ผมค่อยหายห่วงหน่อย
ต้องขอบคุณคุณเต็งหนึ่งอีกทีนึงนะครับ ผมมาโชคดีที่ได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกับคุณอาทิตย์ หวังว่าคุณกับแม่ยมจะเปิดใจคุยกันได้นะครับ ก่อนที่อะไรอะไรมันจะสายเกินไปครับ
ครับ ผมจะลองดูนะครับ เอ้า
เก็บไว้ทำพรุ่งนี้บ้างก็ได้ ตอนนี้มันดึกแล้วคุณไปพักเถอะ
มายมเปิดไฟเถอะอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วเนี่ย
เอกสารจุกจิกพวกเนี้ย ผมเคยทำตอนที่เป็นเชฟที่โรงแรมอะ ให้ผมช่วยนะจะได้ไวขึ้น
ขอบคุณนะ
เรียบร้อยแล้ว งั้นผมไปแล้วนะ
เอ้า จะกลับแล้วเหรอ อืมผมมีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ คุณพอมีเวลาไหม
อ้าว จ้างคนนี้ก็ดีเหมือนกันนะมะยม กลางวันเป็นพ่อครัว กลางคืนยังจะอาสาเฝ้าร้านให้อีก
ก็ยังดีกว่าคนบางคนแหละ ทำตัวโผล่โผล่นึกอยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไป
ว่าใครวะ
แทน นี่แทน ถ้ามาแล้วจะก่อกวนแบบเนี้ย คุณไม่ต้องมาดีกว่า โอ๊ย
เป็นอีกแล้วเหรอเต็ง พักผ่อนน้อยแล้วสิช่วงนี้ กินยาหรือยัง เอาน้ำขิงร้อนไหม
คุณเป็นอะไรไหมอ่ะ
นี่คุณไม่รู้เหรอ ว่าเต็งมีโรคประจำตัว นี่คุณรู้อะไรเกี่ยวกับเต็งบ้างเนี่ย เห็นไหม ผมบอกคุณแล้ว ไม่มีใครดูแลคุณไปได้ดีกว่าผมหรอก
กล้าพูดว่ะ ดูแลภาษาอะไร ทำให้เขาเสียใจมากี่รอบแล้ว
หุบปากไป คุณก็แค่ฉวยโอกาสตอนที่ผมกับเต็งมีปัญหากันน่ะ ถ้าไม่มีคุณนะ ป่านเนี้ย ผมกับเต็งคืนดีกันไปตั้งนานแล้ว
คุณนี่มันโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเองจริงเลย ถ้าจะขอโอกาสจากเขา แล้วมาทำให้มันพังแบบเนี้ย ก็ไม่ต้องขอดีกว่าวะ
มันจะมากไปแล้วนะมะยม
นี่ มากกว่านี้ก็ยังได้ หรือคุณจะเอา
แย่งของคนอื่นแล้วยังทำร้ายเจ้าของอีก หน้าไม่อายวะ
ก็ยังดีกว่าไอ้พวกเลอะเลือนเลยวะ เขาบอกเลิกไปตั้งนานแล้ว ยอมรับความจริงไม่ได้สักที
ปากดีนะไอ้มะยมดอง
ก็มาดิไอ้แถคุณ
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพวกคุณหยุดทำให้ผมปวดหัวไปมากกว่านี้ได้ไหม
ไปนั่งพักก่อนไหมเต็ง ไปยามาสิอยู่ในกระเป๋าอะ ไหวหรือเปล่า เอามานี่ ยาอยู่นี่ นี่ ถ้าอยากช่วยมากอ่ะ ก็ไปชงน้ำขิงร้อนไป ผมหยิบผ้าให้นะ เรากลับมาคืนดีกันได้หรือยังครับเต็ง
ผมเปลี่ยนไปแล้วนะแทน ผมไม่ได้รักคุณแล้ว
ทางทางที่ ผมมั่นคงกับคุณตลอดห้าปี แต่คุณกลับเลือก คนที่เพิ่งเจอกันแค่ไม่กี่เดือนนี่นะ ผมไม่อยากจะเชื่อเลยเต็ง ว่าคุณจะเป็นคนแบบเนี้ย
คุณจะตัดสินผมยังไงก็ได้ แต่ผมรู้ตัวดีว่าผมทำอะไรอยู่
ถ้าคุณคิดว่ามันดีกว่าผมอะ ก็เอาเถอะ แต่อย่าเปลี่ยนใจง่ายๆ เหมือนที่คุณทำกับผมก็แล้วกัน
พอเราเลิกกันแล้วเนี่ย คุณทำเหมือนเราไม่เคยรักกันเลยนะ
คุณเลือกเองนะเต็ง จะโทษผมไม่ได้
คุณเต็ง คุณเต็งหนึ่งครับ ผมขอโทษ ผมน่าจะสังเกตให้เร็วกว่านี้ ผมก็ทำให้คุณได้แค่นี้แหละ ดูแลตัวเองนะครับ
อยู่กับผมก่อนได้ไหม ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณ
หอยโป้งได้ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้มอยู่ต้มอยู่
ครัวมึงนี่ชุลมุนมากเลยนะ ยังหาหัวหน้าเชฟไม่ได้อีกเหรอ
นี่เปลี่ยนใจจริงๆเหรอ ผมอยากให้คุณมาทำงานกับผมที่นี่มากกว่า
ได้ที่ไหนแล้ว ผมต้องทำงานที่ร้าน
คุณเห็นนั่นไหม ไปดูให้หน่อย แล้วบอกผมว่ามันคืออะไร
คุณ ทำแบบนี้มันเกินไปนะคุณ